ครับและเที่ยวนี้ครับประเภทยาวเล็กครับสามสิบฝีพายครับ แม่ศรีธนาพรครับกับเรือครับภัทรภูมินทร์และเรือสุวรรณหงส์ครับเข้าเทียบทุ่นเลยครับ ครับขณะนี้เวลาครับ สิบสองนาฬิกากว่าๆนะครับไม่ร้อนเลยครับลมก็เย็นครับนั่งสบายครับ ลุกนั่งสบายมากครับสนามแห่งนี้ครับไปไหนก็สบายครับ ห้องน้ำนะครับอยู่ด้าน ด้านซ้ายมือผมนะครับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับถ้าใครใช้ห้องน้ำบริการห้องน้ำเชิญนะครับด้านซ้ายมือครับ
กลับเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันนะครับในประเภทเรือยาว สามสิบ ฝีพาย รอบรองชนะเลิศเที่ยวที่หนึ่งนะฮะ
ครับเที่ยวที่หนึ่งครับใครชนะครับนะครับก็จะมีผลนะครับเข้าไปยืนชิงชนะเลิศเช่นกันนะครับ
อีกหนึ่งครั้งครับแม่ศรีพัฒนาพรครับจากจังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่ในรุ่นที่หนึ่ง
เรือดีศรีอุบลครับพี่น้องครับลู่ที่หนึ่งครับ
ภัทรภูมินทร์ครับเรือดีจากถิ่นภาคกลางครับอยุธยา
ครับ
อยู่ตรงกลางครับรุ่นที่สอง
อโยธยาศรีรามเทพนครครับพี่น้องครับ
ปิดท้ายด้วยสุวรรณหงส์ครับเรือดีจากถิ่นอีสานอุ
ใครมีคะแนนน้อยครับจะเป็นที่หนึ่งในสายครับ
ใช่
เดี๋ยวครับอีกสักพักก็ไปผ่านคู่นี้ไปก่อนจะประกาศให้ทราบนะครับ ใจจะวายครับ
เออ แต่แต่ผู้จัดการทีมคงไม่ใจวายละ เพราะเขาติดบอร์ดไว้แล้ว <laughs> แต่ว่าในสนามทั้งยังไม่รู้
ทางบ้านก็ยังไม่รู้
มาแล้
เอาละไว้เที่ยวนี้เรามาดูด้วยว่ารอบรองชนะเลิศโอกาสหลังสุดท้ายท้ายสุดหลังพิงฟ้าที่จะเข้าสู่รอบต่อไปจะทำได้หรือไม่ได้ในนามของแม่ศรีพัฒนาพรนั้นอยู่ในลูที่หนึ่งพัฒนาภูมินอยู่ในลูที่สอง
ว
ทางด้านทางด้านสุวรรณหงษ์นั้นอยู่ในลูที่สามเอาเลยเปิดไปผายประเภทเรือเล็กพิกิโนสามสิบไปผายเที่ยวนี้จะต้องเอาเลยเพราะเอาแค่นี้เอาไอ้นี้เหลืออีกหนึ่งเดียวโอกาสสุดท้ายเก้าอี้สุดท้ายที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต้องทำให้ได้แต่จะทำได้หรือไม่ได้มาดูที่ว่าจะเป็นใครในเมื่อต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตีต่างคนต่างพายหนีกันมาละจ้า
เอาหนีไม่ออกก็คู่นี้มาเที่ยวนี้เที่ยวดูว่ามีผลนะครับเที่ยวนี้มีผลใครจะแซงใครจะตามเพราะว่าลูกกลางจะนำไม่นำนั่นคือพัทรภูมินทร์นำได้นำไปรูริมมาศรีสาพรก็ไม่ท้อไม่แท้ไรตามขึ้นมาสุวรรณหงษ์ไม่ท้อไม่แท้ไรกดขึ้นมาต่างคนต่างไปประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรดูไม่ออกบอกไปได้ว่าใครจะนำวาแล้วร่องน้ำกลางแรงดีเหลือเกินนั่นคือพัทรภูมินทร์
เรียกว่าจะใช่หรือไม่ใช่จะนำหรือไม่นำครับต่างคนต่างปังไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มชุดดำในนามของภัทรภูมินทร์นำอยู่เล็กๆน้อยๆต่างคนต่างใส่กันขึ้นมาดูที่ว่าในเที่ยวนี้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างล้วงต่างคนต่างซัดขึ้นมาในรอบรองชนะเลิศหรือว่า semi-final ใส่กันเต็มพิกัดและจ้า
เอาแล้วจะใส่กันเต็มพิกัดก็บอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับในนามของพระภูมินทร์เรือดีจากศรีอยุธยาเถราเทพนครไว้นำโด่งขึ้นมาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไล่บทไล่บี้ไล่จี้ตามมาจี้ตามมาเรือนอกสุดในนามของสุวรรณเอ๋ยสุวรรณหงษ์อุดรธานีระยะสุดท้ายเขาบอกว่าระยะสุดท้ายนำโด่งภัทรภูมินทร์อยุธยากำลังจะไหลเรือกำลังจะไหลเรือไหลเรือ
เข้าเส้นชัย
เข้า ชัย โอ้โห
โอ้ย
นะครับ
บอก
ตามสายตาครับ
ก็ไม่รู้บอกเที่ยวแรกเอาไว้ก่อนอยากจะไปล้างตากับเทพวัชรวิทย์อีกครั้งหนึ่งในรอบชิง <laughs> เออ
ลมแรงครับลมแรงระวังนะครับท่านที่ยืนอยู่ข้างหลังป้ายครับเอาคณะกรรมการดูด้วยครับ
เออ เออ
ลมแรงครับพัดเอาป้ายล้มแล้วครับตอนนี้นะครับเอาดูด้วยครับ
ล้มล้มล้มใส่ผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่กลัวเด็กวิ่งผ่านแล้วล้มใส่เด็กนะครับนะ
นั่นเลยครับ เออยังไงยังไงก็ตั้งนะครับ
เอาเชือกมัดหรือว่าหลบไปก่อนพิงตรงไหนไปก่อนลมแรงมากครับในสนามนะครับนะ
เอาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับตามสายตานะครับเมื่อสักครู่นะฮะเรือสามสิบฝีพายรอบรองชนะเลิศในเที่ยวที่หนึ่งนะฮะ ก็เข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อย อยุธยาครับภัทรภูมินทร์ครับอันดับที่หนึ่ง สุวรรณหงษ์ครับอุดรธานีอันดับที่สอง อันดับที่สามก็เป็นแม่ศรีพัฒนาพรครับจากอุบลราชธานีครับ
ครับหลังจากนั้นก็มาดูอีกเที่ยวหนึ่งครับนะครับแม่ยาจันมีรูที่หนึ่งครับอัครมงคล รูน้ำที่สองครับรูน้ำที่สามครับเพชรมงคลนะครับ เมื่อเข้าเทียบทุนแล้วครับก็เตรียมตัวออกได้เลยครับรอ คณะกรรมการปล่อยแล้วครับตอนนี้
ครับอัครมงคลนี่ก็เจอกับเพชรมงคลมาแล้วน่าจะรู้แต่ยังไม่เจอกับแม่จันมีนะแม่ย่าจันมีนี่ยังไม่เจออ้าวเราประกาศอันนั้นไปหรือยังเรา ใครเข้าอ่ะแล้วเขาเอาไปไหนแล้ว แม่ยังไม่ได้ประกาศ
ครับ
อ้าว
ผลการตัดสินประเภทเรือยาวใหญ่นะครับ เที่ยวที่สองครับระหว่าง ระหว่างเรือนะครับ
สอนพายวาด
สอนภัยวาดศรีสตึก
กับศรีสตึกผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
และ ครับและขุนทัพด้วยครับ
ทำให้แต้มเท่ากัน
ครับผลการตัดสินออกมาแล้ว
ในเมื่อแต้มเท่ากันก็ต้องมาวัดเวลาทั้งสองเที่ยวเพื่อหาหนึ่งเดียวเข้าสู่รอบชิงครับในสายนี้ระหว่างสอนพายวาดกับศรีสตึก ศรีสตึกมีเวลารวมกัน อย่าเพิ่งเฮอย่าเพิ่งเฮ แม่ศรีสตึกมีเวลารวมกันทั้งสองเที่ยวสามนาทีสิบห้าจุดหกห้าครับ สอนพายวาด มีเวลารวมกัน สามนาทีสิบห้าเท่ากันเป๊ะต่างกันตรงจุด
วินาทีนะฮะเสี้ยวของวินาทีโอ้โหสุดยอดฮะ
เสี้ยวของวินาที สอนภัยวาดสามนาทีสิบห้าจุดสี่สองครับเป็นนั้นว่าสอนภัยวาดเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ครับถึงว่าสอนภัยว่าครับทำเวลาน้อยกว่าทั้งสองเที่ยวรวมกันนะครับได้เวลาครับสามนาทีจุดหนึ่งห้าจุดสี่สองนะครับวินาทีครับเศษนะครับเป็นว่าน้อยกว่าครับน้อยกว่าศรีสตึกครับ
เดี๋ยวสี
นะครับ
สีสตึกไปไปไปแย่งกับเจ้าแม่ประดูทองเข้าอีกรอบนึง